สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับเชฟตาสองชั้นนะครับสี่ประตูนะครับ ปีศูนย์หกเครื่อง common rail นะครับผม ตัวสูงแท้นะครับ โรงงานนะครับผมมาชมกันครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับแอร์เย็นเลยนะครับ ภายในสวยนะครับ ไม่แตกหักนะครับกระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ปกติทั้งหมดสี่บานนะครับ เลขไมล์อยู่ที่สามแสนเจ็ดนะครับ แต่คันนี้ได้ฟิตเครื่องเรียบร้อยแล้วครับไอไม่มีเลยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆทั้งคันนะครับ สวยๆรับประกันครับ บางๆทั้งคันนะครับผม ไม่มีชนหนักครับ ภายในสวยครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม เป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ Airbag เอ บี เอส นะครับ ยกสูงนะครับผมล้อขอบสิบหกนะครับ บันไดข้างนะครับเป็นของแต่งนะครับกันชนหลังเป็นของแต่งนะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆเลยนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ ไอไม่มีเลยนะครับคันนี้ การันตีเรื่องเครื่องครับ รับประกันเรื่องเครื่องให้เลยนะครับคันนี้ กรณีคันนี้นะครับ รับประกันให้หนึ่งเดือนเต็มนะครับ รับประกันการโอนนะครับผม เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีหกเจ็ดนะครับผม ทรงหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ พร้อมลุยพร้อมใช้งานนะครับ เอาไล่เข้าสวนเข้าบ่อดินสบายครับผมคันนี้ ราคานะครับ ขอเปิดอยู่ที่หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม รถวิ่งดีนะครับ ทางไกลปกตินะครับผม ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์แปดหกนะครับหนึ่งสามหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับผม สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ